ครูต่อที่ ข้อความคาดการณ์อีก สักคาบก่อนนะคะ ก็คือคราวที่แล้วครูให้ไปเป็นตัวเลขแล้วก็นักเรียนทำแบบหัดมา ครูดูแล้วก็ ทุกคนทำถูกอะนะ นะคะ ทีนี้ ข้อที่ครูจะพูดต่อไปนี้จะเป็นรูปภาพ อย่างครูจะให้ดู อ่ะสำหรับอย่างนี้นะสำหรับรูปห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม A B C D E นะคะ เมื่อลากเส้นทะแยงมุมเนี่ยเมื่อเราลากเส้นทะแยงมุมเส้นทะแยงมุมก็คือลากจาก จุดหนึ่งไปยังมุมยอดอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะ เมื่อลากเส้นทะแยงมุมจากจุดยอดจุดหนึ่งในที่นี้จุดยอดคือ A ไปยังจุดยอดอื่นก็คือไปยังจุดยอด C ไปยังจุดยอด D และก็ไปยัง ไปยังจุดยอดสองจุดนี้นะคะ เราก็จะเกิดเป็นสามเหลี่ยมทั้งหมดเท่าไหร่คะออกไปยังจุดยอดอื่นจะทำให้เกิด สามเหลี่ยมทั้งหมดสามรูปหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะ ทีนี้ เขาให้เราทำกิจกรรมนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนรูปหลายเหลี่ยม และลากเส้นทะแยงมุมตามตัวอย่างข้างต้น ก็คือตามเงื่อนไขนี้นะคะตามเงื่อนไข ตารางนักเรียนจะต้องสร้างตารางนี้ขึ้นมาต้องลากตารางนี้ขึ้นมาลงในสมุดนะคะ จำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมเช่น ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมรูปเจ็ดเหลี่ยมไปเรื่อยๆแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมไปจนถึงยี่สิบเหลี่ยมดอทดอทตรงนี้ก็คือดอทดอทไว้อย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ต้องเติม เดี๋ยวที่ที่ตั้งเรียนต้องเติมเดี๋ยวครูจะบอกนะคะจนถึงรูปยี่สิบเหลี่ยมยี่สิบเหลี่ยมไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไปจนถึง n เหลี่ยม เราจะหาพจน์ที่ n เหมือนเหมือนคราวที่แล้วอะถ้าเป็นตัวเลขครูให้นักเรียนหาพจน์ที่ n ก็คือพจน์ทั่วไปเราก็จะสามารถหาพจน์อื่นๆได้เยอะแยะมากมายเพราะว่าเราจะถามเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเรารู้ n ถ้าเรารู้พจน์ทั่วไปของ n นะคะ เช่นเดียวกันข้อนี้แต่ข้อนี้เป็นรูปภาพนี้ตรงนี้เป็นจำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมนะคะรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมยี่สิบเหลี่ยมจน n เหลี่ยมนะคะ จำนวนเส้นทะแยงมุมถ้าหากรูปห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมตัวอย่างนี้นะคะถ้าเป็นห้าเหลี่ยมตั้งเรียนลากเส้นทะแยงมุมลากเส้นทะแยงมุม ลากเส้นทะแยงมุมไปเนี่ยนักเรียนจำนวนเส้นทะแยงมุมถ้านักเรียนลากได้แค่สองเส้นถูกไหมคะลากได้แค่สองเส้นจำนวนสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นหนึ่ง สอง สามมีแค่สามรูป ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องเติมก็คือ มีรูปถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม นะถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมจำนวนเส้นทแยงมุม นักเรียนก็ใส่ไป จะลากได้ไหมจะลากได้กี่เส้นอ่าลากได้หนึ่งเส้นนักเรียนใส่เลขหนึ่งลากได้สองเส้นก็ใส่เลขสองอ่าลากไม่ได้ก็ใส่ศูนย์เส้น จำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากเส้นทแยงมุมอ่าจะเกิดรูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่สมมุติว่าลากได้หนึ่งเส้นเกิดสองรูปก็ใส่มาลากลากไม่ได้ใส่ศูนย์เกิดรูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่หนึ่งรูปอะไรก็ว่าไป รูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมลากเส้นทแยงมุมได้กี่เส้นอ่าเมื่อลากแล้วจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมเอ่อเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่กี่รูปนะคะก็ใส่มาตรงนี้เช่นเดียวกันถ้าเป็นหกเหลี่ยม อ่ะเมื่อลากเมื่อลากเส้นทแยงมุมของรูปหกเหลี่ยมแล้วจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป คิดไปเรื่อยๆจนกว่า จะคิดว่าถ้ามันเป็นรูป เอ็นเหลี่ยมล่ะ อ่ะถ้ายี่สิบเหลี่ยมอ่ะถ้ายี่สิบเหลี่ยมเส้นทแยงมุมได้เท่าไหร่ จำนวนสามเหลี่ยมจะเกิดกี่รูปแล้วถ้ารูป n เหลี่ยมล่ะ n เหลี่ยมจำนวนเส้นทแยงมุมจะเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นรูปทั่วไปแล้วนะคะ แล้วก็ จำนวนรูปสามเหลี่ยมจะเป็นทั้งหมดกี่รูป นักเรียนไปคิดนะคะแล้วก็เติมใส่ตารางเนี้ยทำตารางเนี้ยสิ่งที่ที่นักเรียนต้องเติมก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบช่องนี้นะคะไอ้ที่จุดๆนี้ไม่ต้องใส่ นะคะ ต่อไปข้อข้อต่อไป การบ้านวันวันนี้ไม่ใช่การบ้านสิ่งที่นักเรียนต้องทำมีสองข้อ ข้อข้อต่อไป จงพิจารณาหาแบบรูปเพื่อแสดงจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรงเงาที่แรงเงาที่แรงเงาเนี่ยความสัมพันธ์ของการแรงเงากับความสัมพันธ์ของพื้นที่นะคะ อย่างเช่นรูปที่หนึ่งนี่รูปที่หนึ่ง รูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่ รูปที่ห้าที่หกที่เจ็ดไปเรื่อยๆจนถึงรูปที่สิบไปสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไปจนถึงรูปที่ n อ่ะจำนวนรูปที่แรงเงารูปที่หนึ่งแรงเงาหนึ่งรูปแรงเงาหนึ่งรูป พื้นที่พื้นที่ทั้งหมดตอบเป็นตารางหน่วยพื้นที่ก็หนึ่งรูปอันนี้ก็เป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งตารางหน่วย ส่วนข้อที่สองจำนวนจำนวนรูปที่แรงเงานี่รูปที่สองจำนวนรูปที่แรงเงาหนึ่งสองสาม แรงเงาสามรูปถามว่าพื้นที่ทั้งหมดกี่หน่วยพื้นที่ก็นี่สอง สองคูณสองเป็นสี่ อ่ะตรงนี้แรงเงากี่รูปแรงเงาหนึ่งสองสามสี่ห้าแรงเงาทั้งหมดห้ารูปพื้นที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามสาม สามสามเก้าก็เป็นพื้นที่เก้าเนี่ยนับตารางนี้ก็ได้เก้า สามคูณสามได้เก้ามีทั้งหมดด้านขวาด้านด้าน แนวแนวตั้งสามแนวนอนสามก็เป็นเก้าตารางหน่วย อ่ะรูปที่สี่อ่ะแรงเงากี่รูปแรงเงาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทั้งหมดเจ็ดรูปพื้นที่เท่าไหร่สี่สี่สิบหก แล้วถ้าเป็นรูปที่สิบล่ะ อ่ะจำนวนที่แรงเงาจะเป็นเท่าไหร่พื้นที่จะกี่ตารางหน่วยเราจะคิดตรงนี้ได้ไปคิดที่ n ก่อน ไปคิดที่ n ก่อนแล้วก็มาใส่สิบนะคะถ้า จำนวนรูปจำนวนรูปที่แรงเงาถ้ารูป รูปที่ n รูปที่ n ตรงนี้จะมีความสัมพันธ์ยังไง นะพื้นที่ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ แล้วเราแทน n นี้ด้วยสิบแล้วเราค่อยมาใส่ นะคะ วันนี้คาบนี้ก็คือสองข้อ ใส่ในตารางนักเรียนต้องวาดตารางนักเรียนไม่ต้องวาดรูปก็ได้นักเรียน ใส่ตารางให้ครูถ้านักเรียนจะวาดรูปก็ดีเพราะนักเรียนจะได้เอาไปดูนะคะ